ดีครับ สวัสดีช่องเมนูแมวครับ ผมชื่อเตี้ย หนูชื่อหลง ไปไหนกันมาฮะไปเล่นทุ่งกันไหม ไม่รอพี่เลยดูจะไปหาปลา <laughs> ไม่มีปลาเลย อดปลาเลย โอ้ยเอาปลามา ไม่มีปลาก็กินไก่ กินไก่ไปหนู รอแป๊บนึง พี่หยิบไก่ฮะ ฮะหยิบมา สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะเตี้ย พี่เอากุญแจเปิดบ้านกันเนาะ กินไก่กัน กินไก่กันพี่หลง มา เดี๋ยวเข้ามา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  อันนี้ เดี๋ยว อดเลย อดเลยไปเดินไม่ได้ป่าน้ำเข้าเยอะ คุณชาย เนี่ยอย่าออกเนี่ยอ้วน อันนี้ หมูตอนเราเพิ่งฟื้น เอ้ยเพิ่งตื่น <laughs> ไม่เพิ่งฟื้น เนี่ยนอนทั้งวัน เอ๊บ เดี๋ยว หยิบปลาให้พี่กันพี่เตี้ยก่อน ถอดเกลือก่อนถอดบูทก่อน อดโอ้ยใส่บูทไปหาปลา บ่ได้ปลา อย่างเงี้ยค่ะบอลเราแยกไว้ขายนะคะ โอ้โห นี่ฝีมือคุณชายเพชร ปลาทอด ดอลลี่ทอด ห้องใครอ่ะห้องพวกหนูปะ แบ่งให้เด็กๆกันนะคะ ยามเย็นๆ อากาศเย็นๆ วันศุกร์ ศุกร์ สิ้นเดือนแล้ว จะสิ้นเดือนแล้วใช่ไหม อ่ะพี่เตี้ยเนาะ เออ ให้พี่หลง ให้พี่หลงนะคะ อ่ะคนสวย เรียบร้อย อันนี้ให้คุณชายเพชร <laughs> จะไม่อ้วนได้ไงอ่ะอ้วน อ่ะของหนูเนี่ย มา นั่งเลยสิเมื่อยเดินไปทุ่งนามาไม่กินนะหนู กินมา อ้าวรีบกินนะไม่ไปไม่ไป ให้พี่เตี้ยแล้วกันหนูไม่กินกัน เอาเตี้ยหนู เตี้ยหมดน่ะ อ่ะ นี่มอลีลาเดี๋ยวพี่เตี้ยกิน อันนี้ของหนูไป แบ่งพี่เขาด้วย พี่เขาหมดไวมาก อาเตี้ยมาหนู เดินมาที่ มาเดินมา กลัวเพชร ซุมอยู่ กลัวนะ กลัวน้องไง กลัวเพชรไง โอ้ยดุเว้ย หมาเพชรมันดุ โดน โดน ไอ้แม่โอ้ยดุพี่เตี้ยวิ่งเลยอ้วนเอ้ย ไอ้หมูตอนมันดุ ห่วงห่วงบ้าน เห็นไหมอะไรกินแปลกๆนะบูธพี่อะ อะไรวะ ค่ะกับบรรยากาศยามเย็นนะคะ ไปเดินเล่นทุ่งกับเด็กๆมา เลยได้ปลาค่ะปลาดอลลี่ทอดกินขนมปังแทน น้ำฝนมันตกน้ำมันเข้าทุ่งมาเลย น้ำขอนปลาขอนไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราให้น้ำแห้งก่อน ฝนก็มาพายุอีกลูกแล้ว <laughs> ว่าไม่ต้องไปเลยนะน้อง นี่ก็จ้องจะออกเที่ยว เปิดไม่ได้ เปิดบ้านไม่ได้ เก็บบูทก่อน โอเคค่ะ นี่ค่ะบอนเปลี่ยนกระถางใหม่วันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้อะไรมัคควานรังสรรค์มี2ต้นโน่น แล้วก็พระนครนะคะ3ต้น เปลี่ยนกระถางใหม่ค่ะ โอเคค่ะ กับบอนสวยๆปิดท้ายนะคะ กับหมูอ้วนน้อยเรานอนไปนอนนอน โอเคค่ะ คลิปเล็กน้อยๆเย็นนี้เย็นวันศุกร์หรรษาวันที่ 25 ค่ะพฤศจิกาแล้ว อีก1เดือนจะคริสต์มาส Jingle Bell Jingle Bell กันแล้ว วันหยุด ปีใหม่นะคะ เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่เนาะ กับบรรยากาศยามเย็นลมโชยๆนะคะ จะตกไหมวันนี้ เมฆเริ่มมากันเยอะ เมื่อวานก่อนตกหนัก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวโดนนะเขียวเพชรไล่กลัวร้องเอง ค่ะบอนน้อยๆเรา เริ่มฟื้นจากน้ำท่วมค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ทำไมหนูไล่พี่เตี้ยเขาทำไมอะ เปียก เตี้ยไปไหนล่ะ โอ้ยหมาดุหมาเพชรดุ ไล่พี่เตี้ยพี่เตี้ยจะมากินปลา อ้วนเอ้ย เรามีหมาผ้าใบหนึ่งตัวชื่อเคียวเพชรนะครับ ไปอ้วนเข้าบ้านปะแล้ว สวัสดีค่ะ เตี้ยเดินมาโดนไล่อีกรอบ